สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเชฟปรุงบอล อี พี นี้ยังอยู่ในเรื่องราวของชายแดนไทยกัมพูชานะฮะท่านผู้ชมครับผมจะมีเรื่องราวอะไรมาบอกกล่าวกันบ้างไปรับชมกันคาสิโนเขมรโดนแล้วอพยพกระเจิงปืนใหญ่ไทยปลิดชีพนายพลเขมรเสียชีวิตคาที่ลาวถลกหลังเขมรเริ่มยิงปะทะกันแล้วพระเอกมาแล้วกริปเพนขึ้นถล่มครั้งใหญ่ ยู เอ็น เอื่อมละอาเขมรหันปืนยิงใส่พลเรือนชาวโลกตาสว่างรวมตัวประนามรายละเอียดจะเป็นอย่างไรกันบ้างไปรับฟังกันท่านผู้ชมครับล่าสุดนักข่าวอาวุโสสายทหารท่านผู้ชมครับได้ออกมาบอกกล่าวนะฮะว่าทหารเขมรเปิดเองแนวรบสามปราสาทสุรินทร์ใช้ปืนใหญ่ยิงเข้าไปในพื้นที่พลเรือนฝั่งไทยก่อนทำพนักงานคาสิโนชาวเขมรต้องรีบวิ่งหนีอพยพออกจากคาสิโนตรงข้ามช่องสายตะกูบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ขณะที่ช่องจอมกราบเชิงสุรินทร์นั้นคาสิโนกระเจิงก็ต้องบอกว่าตามรายงานประกาศอย่างเป็นทางการของทางฝั่งศูนย์ปฏิบัติการเนี่ยก็ได้ออกมาบอกกล่าวชัดเจนกับเรื่องนี้นะครับว่ามีการอพยพนะฮะออกเพราะว่าเออเริ่มแล้วนะฮะเขาจะกวาดล้างแล้วท่านผู้ชมครับถือว่าเป็นข่าวดีของประชาชนไทยนะฮะที่คาสิโนทางฝั่งโน้นเนี่ยจะถูกโค่นล้มนะครับนั่นคือพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลายๆนะที่ก็หวังว่ามันจะหมดไปเร็วๆท่านผู้ชมครับอ่ะโดนแล้ว ล่าสุดไปอัปเดตสถานการณ์ชายแดนกันหน่อยท่านผู้ชมครับได้รับข่าวสารมานะครับว่าล่าสุดเนี่ยยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าปืนใหญ่ของเราครับปลิดชีพนายพลเขมรไปหนึ่งรายท่านผู้ชมครับพลตรีรวงซอมเนืองฮะท่านผู้ชมครับผบพลเจ็ดฮะถูกกระสุนปืนใหญ่เสียชีวิตนะครับที่ช่องตาเท่าภูมะเขือท่านผู้ชมครับหลังจากการปะทะแย่งชิงพื้นที่กันระหว่างไทยกับกัมพูชาขณะที่ทหารกัมพูชาพยายามที่จะเข้ามาโจมตีกลับนะฮะเพื่อที่จะยึดภูมะเขือส่งผลให้มีทหารกัมพูชาเสียชีวิตหลายนายครับตรงนั้นท่านผู้ชมครับหนึ่งในนั้นเป็นพลตรีดวงซอมเนืองฮะถูกกระสุนปืนใหญ่เสียชีวิตคาที่ครับที่ช่องตาเท่าภูมะเขือโอ้โหนี่ฮุนเซนฮะเสียนายพลไปอีกหนึ่งคนแล้วนะครับโอ้โหถ้าเป็นอย่างนี้นี่ทหารของเขมรนี่เสียขวัญกำลังใจเยอะมากนะครับในตอนนี้เองเนี่ยลาวฮะท่านผู้ชมสปปลาวครับตอบโต้เขมรอย่างทันควันเลยท่านผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยได้รับข่าวนะครับจากชายแดนทางช่องเม็กท่านผู้ชมครับปะทะกันสนั่นนะครับระหว่างทหารลาวกับทหารเขมรท่านผู้ชมครับหลังจากที่เมื่อเช้านี้นะครับเขมรตั้งศูนย์มั่วครับยิงปืนใหญ่ตกไปใส่ทางฝั่งของบ้านเรือนพลเมืองลาวท่านผู้ชมครับมีผู้เจ็บแล้วก็เสียชีวิตนะฮะแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะครับเหมือนเหตุการณ์คล้ายๆกันเลยกับปั๊มน้ำมันที่จังหวัดศรีสะเกษนะฮะท่านผู้ชมครับซึ่งตามรายงานข่าวนี้บอกว่าลาวเปิดปฏิบัติการขับไล่กลุ่มติดอาวุธของเขมรที่ลุกล้ำข้ามแดนไปข้ามแดนเขาอีกแล้วครับเขมรท่านผู้ชมครับยิงปะทะกันสนั่นชายแดนช่องเม็กจับกุมเขมรได้สิบรายนี่ฮะตอบโต้ทันควันเลยครับสำหรับสปปลาวท่านผู้ชมครับแฟนลาวนี้ยิ่งอยากจะได้ทะเลอยู่นะช่วงนี้อย่าไปแย่เขานะลาวไม่เหมือนไทยนะเฮ้ยนะเขายิงก่อนถามนะลาวอ่ะถือว่าก็มีความเคลื่อนไหวครับทางฝั่งของสปปลาวเองก็ไม่ได้ชะล่าใจเลยครับสำหรับเรื่องนี้เขาก็ลุยก่อนเลยนะฮะไปพูดถึงเรื่องราวของกริปเพนกันหน่อยท่านผู้ชมครับมาแล้วครับพระเอกของเราท่านผู้ชมครับวันนี้ บินคู่ครับมากับทางฝั่งของ เอฟ สิบหก นะฮะล่าสุดนะขึ้นอีกแล้วนะครับรอบที่สองสำหรับคู่นี้ท่านผู้ชมครับถล่มครั้งใหญ่ครับที่ปราสาทตาควายทำเขมรเสียชีวิตนับสองร้อยเลยครับเป็นตัวเลขที่ยังไม่เป็นทางการนะฮะท่านผู้ชมครับถ้าเอาจริงแล้วเนี่ยจากการประเมินนะครับทางฝ่ายทหารเขาบอกว่าห้าร้อยถึงพันแล้วนะครับหลังจากที่ขึ้นบินสองรอบครับไปโจมตีตัดกำลังนะฮะรอบแรกเนี่ยไปทางฝั่งของภูมะเขือแล้วก็ปราสาทตาเมือนธมท่านผู้ชมครับมารอบนี้นะครับไปโจมตีปราสาทตาควายท่านผู้ชมครับโดยตรงซึ่งตรงนี้เองเนี่ยทางฝั่งของเขมรเนี่ยเขาเพิ่มกำลังพลขึ้นนะฮะที่พยายามที่จะมายึดพื้นที่เขาคืนหลังจากที่เสียให้ไทยเราไปท่านผู้ชมครับซึ่งทางเขมรครับเสียกำลังพลมากนะฮะท่านผู้ชมครับทั้งรถถังนะฮะรถถังที่เขากำลังสตาร์ทเครื่องกันออกไปเนี่ยท่านผู้ชมครับเรียบร้อยฮะ ที ห้าสิบห้า ท่านผู้ชมของเขมรนี่ดับดิ้นนะฮะหลายหลายคันมากท่านผู้ชมครับรวมถึงทางฝั่งของ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับสภาพนี่กลายเป็นโกโก้คลั้นขึ้นมาทันทีนะฮะรวมถึงฐานสำคัญของเขมรด้วยครับท่านผู้ชมครับถูกทำลายฐานแตกไปเนี่ยหลายฐานแล้วหลังจากที่ถูก เอฟ สิบหก แล้วก็กิฟเพนของเรานี่จัดการให้ท่านผู้ชมครับถือว่าเป็นการตัดกำลังของเขมรในการตอบโต้กลับตามภาพเนี่ยท่านผู้ชมกลายเป็นเศษเด็กไปแล้วครับร้านรับซื้อของเก่าในช่างกิโลขายนะครับเนี่ยทั้งรถถังทั้งปืนใหญ่ของเขมรนะท่านผู้ชมครับถูกไทยของเราเก็บรวบนะฮะตอนนี้เองเนี่ยเหลือเพียงแค่กระบอกสำคัญนะฮะท่านผู้ชมที่กองทัพไทยของเรากำลังจับตาอยู่ในตอนนี้ก็คือ พี เอช แอล ศูนย์สาม ท่านผู้ชมครับจรวดระยะไกลที่ยิงได้ถึงหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรของกัมพูชาท่านผู้ชมซึ่งระยะยิงนี้เนี่ยมันไปถึงตัวเมืองนะครับท่านผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นตัวเมืองอุบล ตัวเมืองศรีสะเกษตัวเมืองสุรินทร์แล้วก็ตัวเมืองนครราชสีมาตัวเมืองบุรีรัมย์ตัวเมืองสระแก้วตัวเมืองฉะเชิงเทราตัวเมืองจันทบุรีแล้วก็ตัวเมืองตราดท่านผู้ชมครับมันไปถึงหมดเลย เขมรจงใจที่จะใช้อาวุธนี้นะครับซึ่งเป็นการยิงเกินระยะแนวปะทะซึ่งไม่มีผู้นำชาติไหนคิดได้นะท่านผู้ชมแบบนี้เองเนี่ยมีแต่ ฮุนเซนที่คิดได้นะครับแล้วก็ให้ฮุนมาเน็ตทำ มันเป็นความจงใจที่กัมพูชาเองวางแผนนะครับที่จะก่ออาชญากรรมสงครามนะใช้คำนี้ได้เลยนะครับว่าเป็นอาชญากรรมสงครามเพราะว่าไม่สนในเรื่องของพลเรือนไม่สนโรงพยาบาลไม่สนโรงเรียนไม่สนปั๊มน้ำมันนะครับอาจจะก่อให้เกิดผลกระทบนะครับซึ่งมั่นใจได้เลยครับท่านผู้ชมเรื่องนี้เองเนี่ยนะครับผมกำลังจะเข้าเรื่องนี้แหละว่าทหารไทยของเราเนี่ยได้มีแผนรับมือไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเปิดเมื่อไหร่ท่านผู้ชมครับเราได้เห็นกิฟเพนของเราบินไปเยือนที่ทางฝั่งของพนมเปญอย่างแน่นอนซึ่งตอนนี้เอามาทดสอบบินแล้วนะฮะวันนี้เองเนี่ยท่านผู้ชมครับแล้วก็ได้ผลเป็นอย่างดีนะครับคุณภาพของกิฟเพนเหนือกว่า เอฟ สิบหก นะฮะท่านผู้ชมในแง่ของเทคโนโลยีนะฮะท่านผู้ชมครับส่วน เอฟ สิบหก เนี่ยโอ้โหต้องยอมรับว่าเขานี่นะแม่นยำจริงนะฮะในเรื่องของประสิทธิภาพนี่น่ากลัว ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องชื่นชมฝ่ายเทคนิคของทางการทหารนะฮะท่านผู้ชมครับที่ฉลาดมากนะครับเข้าใจวางแผนในเรื่องของการใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่ให้มันเกิดประโยชน์ร่วมกันนะครับคือ เอฟ สิบหก ก็มีความโดดเด่นอีกแบบหนึ่งนะครับกิฟเพนก็อีกแบบหนึ่งท่านผู้ชมครับถ้าขึ้นคู่ก็ต้องบอกว่าครองน่านฟ้าได้อย่างเบ็ดเสร็จเลยนะครับซึ่งตอนนี้เราก็ครองน่านฟ้าเขมรอยู่นะฮะ สู้กับเขมรนี่เหมือนซ้อมใหญ่ยังไงก็ไม่รู้ฮะท่านผู้ชมครับ ซึ่งเราก็ยังคงยืนยันนะครับกับชาวโลกนะว่าในสิ่งที่เราทำอยู่นี่คือเป้าหมายของเราคือทางการทหารเท่านั้นนะครับไม่เกี่ยวกับพลเรือนแม้แต่อย่างใดเลยนะครับกับการขึ้นบินของ เอฟ สิบหก แล้วก็ทางฝั่งของกิฟเพนท่านผู้ชมครับทางเขมรเนี่ยยื่นหนังสือร้องนะครับไปยังสหรัฐอเมริกาท่านผู้ชมครับบอกว่าไทยเนี่ยใช้ เอฟ สิบหก นะครับถล่มใส่ เขมรท่านผู้ชมครับเรื่องนี้เองเนี่ยโอ้โห อเมริกายิ้มเลยฮะท่านผู้ชมครับหลังจากที่อเมริกาครับสนับสนุนนะฮะท่านผู้ชมไทยของเราไม่มีปัญหาอะไรถ้าเกิดว่าจะใช้ เอฟ สิบหก นะฮะท่านผู้ชมซึ่งแน่นอนว่าบางครั้งการซื้อเครื่องบินมาในแต่ละชาติเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขการใช้งานนะฮะท่านผู้ชมครับแต่ครั้งนี้นะฮะ ยู เอส เอ ไฟเขียวท่านผู้ชมครับบอกว่าใช้ให้เต็มที่เลยไม่ต้องขอนะฮะเออไม่ต้องขอนะฮะจัดเลยนะครับ ไม่ต้องขอคงขอโค้ดแล้วจัดให้เต็มที่ว่าอย่างนั้นนะครับซึ่งเราเนี่ยใช้ในเงื่อนไขของการปกป้องตัวเองท่านผู้ชมครับจะสังเกตได้ว่าอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับเราเนี่ย ไม่ได้ใช้นะครับโจมตีพลเรือนของเขมรแต่อย่างใดนะครับโอ้ต้องบอกว่าเขมรนี่หนุนไทยหนักเลยนะคือเขามองแหละว่าเราเองเนี่ยนะครับในเรื่องของการบริหารนี่ดีกว่านะครับในเรื่องของการจัดการอะไรก็ดีความมาตรฐานโลกนี่เรามีค่อนข้างเยอะนะฮะเขมรนี่โอ้โหกะโหลกกะลาท่านผู้ชมครับพูดก็ยังไม่เป็นคำเลยนะครับมีการโพสต์และลบด้วยนะรัฐบาลเขมรเป็นแบบนั้นนะครับนิสัยไหนๆก็พูดถึงสหรัฐอเมริกาแล้วท่านผู้ชมครับไปดูในเรื่องราวของ ยู เอ็น กันหน่อยนะฮะต้องชื่นชมนะครับท่านทูตจากประเทศไทยของเรานะครับ คุณเชิดชัยชัยไวยวิทย์นะฮะท่านผู้ชมครับเอกอัครราชทูตที่เป็นตัวแทนนะครับถาวร ไทยประจำสหประชาชาตินะครับได้กล่าวถ้อยแถลงในที่ประชุมปิดนะของคณะรัฐมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาตินะครับหรือว่า ยู เอ็น เอส ซี ท่านผู้ชมครับภายใต้วาระฉุกเฉินนะซึ่ง วาระนี้เขามีชื่อว่าวาระภัยคุกคามต่อสันติภาพและความมั่นคงระหว่างประเทศนะครับซึ่งผมเชื่อว่าทาง ยู เอ็น เนี่ยจะต้องสะอึกอยู่เหมือนกันเพราะว่าท่านทูตของเราพูดได้ดีมากๆนะฮะท่านผู้ชมครับซึ่งมีถ้อยคำหนึ่งที่ผมเองอยากจะเอามาเล่าให้ฟังว่าท่านพูดเนี่ย พูดออกมาได้ตรงประเด็นตรงเป้ามากแล้วก็ผมเชื่อว่าสะเทือนใจไปทั่วโลกนะครับคือประเด็นของครอบครัว ของ คนศรีสะเกษครับน้องคือผมพูดเรื่องนี้ผมจะใจสั่นนะเพราะว่าผมไปเห็นมาแล้วผมรู้สึก ผมรู้สึกแบบมันติดตาผมอยู่นะฮะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ปั๊มน้ำมันท่านผู้ชมครับอย่างที่ทุกคนทราบว่ามีครอบครอบครัวหนึ่งนะครับมี อยู่กันสี่คน นะครับ เสียชีวิตไปสามคือคุณแม่กับน้องอีกสองแล้วเหลืออีกคนหนึ่งรอดนะฮะท่านผู้ชมครับคือท่านทูตพูดถึงเรื่องนี้บอกว่านะครับ ครอบครัวหนึ่งมีสมาชิกสี่คนเข้าไปซื้อของ ในร้านสะดวกซื้อของชำ ซึ่ง มีเพียงหนึ่งคนที่รอดชีวิต ส่วนอีกสามชีวิตได้แก่แม่และเด็กอีกสองคน ไม่ได้ออกมาจากร้านนั้นอย่างมีชีวิตอีกเลย มันเป็นคำที่เอ้านะฮะผมเชื่อว่ามีน้ำตาซึมกันบ้างอะนะครับเป็นอีกหนึ่งถ้อยแถลงคำนะครับที่ท่านทูตไทยของเราเนี่ยได้แถลงต่อ ยู เอ็น ซึ่งมันเป็นคำพูดที่สะเทือนใจไปทั่วโลกจริงๆนะฮะในเรื่องนี้เองเนี่ยทำเอาทั่วโลกเองก็ออกมาประณามท่านผู้ชมครับกับเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของบราซิลนะครับบอกว่าถ้าคุณยิงใส่พลเรือนแล้วเนี่ยโกหกใน ยู เอ็น นั่นคุณก็ถมน้ำลายใส่ความเป็นมนุษย์ไปแล้วนะครับเลบานอนนี่บอกว่า ไม่ต้องมีศาสนาใดมาสอน ก็รู้ว่าเด็กห้าขวบเนี่ยมันไม่ใช่เป้าหมายของปืนใหญ่ นะฮะทางเยอรมันนี่บอกว่าการปกป้องอธิปไตยเป็นสิทธิ์ของทุกประเทศ แต่การยิงใส่และร้องไห้ขอความเห็นใจจาก ยู เอ็น นั้นมันคือบทละคร ราคาถูก ที่โลกนั้น ไม่ดูอีกแล้ว นะครับทางฝั่งของเมียนมาเนี่ยก็บอกว่าเขมรไม่ใช่แค่ปัญหาของประเทศไทยแต่เป็นภัยของอาเซียน ถูกใจคำพูดของเมียนมามากนะฮะทางฝั่งของญี่ปุ่นบอกว่าตกใจมากที่กัมพูชากล้าละเมิดหลักมนุษยธรรมอย่างโจ่งแจ้งเกาหลีใต้บอกว่าประเทศที่เคยเป็นบ้านของคอลเซ็นเตอร์ ผิดกฎหมายไม่ควรได้รับพื้นที่บนโลก อีกเลยนะฮะ ฝรั่งเศสบอกว่าถ้ายิงโรงพยาบาล แล้วยังคิดว่าตัวเองเป็นฝ่ายถูก นั่นก็ไม่ใช่ทัศนคติของ รัฐอธิปไตยแต่เป็นพฤติกรรมของอาชญากรข้ามชาติอินเดียบอกว่ากัมพูชาไม่ได้ละเมิดเพียงแค่พรมแดนแต่ กำลังละเมิดศีลธรรมของมนุษย์ ด้วยการยิงเข้าไปในจุดที่ ไม่มีโอกาสที่จะได้โต้ตอบเลย อเมริกาครับ ยู เอ็น เนี่ยบอกว่าเขมร เรียนรู้ในยุคนี้ ไม่ใช่แค่ยิงแล้วหนี เพราะยุคนี้ กล้องดาวเทียม และอินเทอร์เน็ตมันเร็วกว่า อาร์ พี จี เยอะ ผมว่า คำนี้เด็ด ของทางฝั่งของอเมริกาครับเขาก็รุมประณามฮะท่านผู้ชมครับอ่ะนะฮะพูดไปแล้วก็เสียงสั่น อี พี นี้ผมมีเรื่องราวมาบอกกล่าวกันเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณท่านที่รับชมกันจนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ